คุณแด่หลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโน ซึ่งเป็นพระ สุปฏิปันโน สาวกสังโฆ พระที่น่าเคารพน่านับถือ น่าบูชายกย่องอาตมารู้จักท่านมานาน เกือบสามสิบสี่สิบกว่าปีรู้จักกันมา ท่านพ่อคำเขียน อยู่กับหลวงพ่อเทียนมานาน ท่านเป็นบุคคลที่น่ารัก อาตมาหรือว่าคณะสงฆ์ทุกท่าน รู้จักท่านดีหลวงพ่อคำเขียน ท่านเป็นบุคคลที่สุขุม ลุ่มลึก เทศละเอียดละออ สอนได้ละเอียดมากเลย เพราะฉะนั้นเรื่องหลวงพ่อคำเขียนนี่เป็นบุคคลที่ หา ได้ยาก วันหนึ่งแม่ชีคนหนึ่ง ชื่อแม่ชี พวงเพชร อยู่อุดร บวชชีแล้วไปอยู่กับหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโน วัดท่ามะไฟหวาน ดูแลเด็กอนุบาล เด็กก่อนเรียน แกเล่าให้เพื่อนฟังว่าหลวงพ่อคำเขียนเราเนี่ย สอนละเอียดมากเลย สอนเรื่องการใช้ช้อนใช้ภาชนะใช้จอบใช้เสียม ใช้ของใช้ไม้สอยก่อนจะเก็บต้องดูแลเรียบร้อย ถ้าไปขุดดินก็ต้อง ล้างให้สะอาด <laughs> เก็บไว้เรียบร้อยท่านบอกนะ โยมชีเขาเล่าให้ฟัง ความละเอียดละออของหลวงพ่อคำเขียน น่าเคารพนับถือมากแม่ชีคนนั้นยกย่องมากเลย เพราะฉะนั้นอาตมาก็เห็นท่าน ทำอะไรก็ตามแล้วก็พิถีพิถันนะนะ การเจริญสติการยกมือก็เหมือนกันนะท่านยกมือได้สวยงามเลยบางทีก็ทำเล็กๆขึ้นมา หลวงพ่อคำเขียนนะ เราเห็นท่านทำค่อยๆแล้วก็ไปดู ก็เลยถามเล่นๆบอกทำอะไรอะหลวงพ่อ เจริญสติ ทำค่อยๆทำเล็กๆอ่ะ ทำเล็กๆจัง เราก็คิดไปตามเรื่องของเราถ้าว่าทำเล็กๆก็ได้ ไม่ต้องทำใหญ่หรอก แต่บางคนยกมือท่วมหัวเลย อันก็ไม่ว่ากัน เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องหลวงพ่อคำเขียนวันโนเป็นบุคคลที่อาตมาได้ อยู่กับท่านและก็ท่านก็เล่าบางสิ่งบางอย่างให้อาตมาฟัง วันหนึ่งท่านบอกว่าท่านเลื่อมใสศรัทธามากคืออาจารย์คำตัน อยู่ที่จังหวัด อุดรอะไรอย่างเงี้ย บุคลิกน่าเลื่อมใสศรัทธามาก ถ้าเลื่อมใสมากท่านบอกนะอยากได้อย่างนั้นอยากเป็นอย่างนั้น อยากทำอย่างนั้น เราก็เลยเออทำได้ยากนะอย่างนั้นนะ หลายๆคนว่าโอ้อาจารย์คำตันนี่หุ่นอรหันต์เลยขนาดนั้นเลยนะ อาจารย์องค์ล้วนเคยพูดบ่อย เพราะบุคลิกท่านดีสุขุม เหมือนกับ อาจารย์คำเขียนเลย คล้ายๆกับว่าคนเราเนี่ยนะ ถ้ารักคนไหนชอบคนไหนแล้วก็ศรัทธาคนใด ต้องเอาเอาแบบเอาอย่าง ทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น อาตมาคิดถึงสมัยหลวงพ่อเทียนอยู่ หลวงพ่อเทียนนี่ก็เป็นบุคลิกที่น่ารักเหมือนกันนะ นั่งต้อนรับแขกญาติโยมโอ้น่ารัก นั่งตะมอบตะขาเลยละ ตัวเล็กๆไม่ทำตัวใหญ่นะหลวงพ่อเทียนนะโอ้น่ารักห้องน้ำห้องนอนก็สะอาดสะอาด ไม่มีอะไรเกะกะ ไม่มีอะไรส่วนเกินไม่มี เพราะฉะนั้นหลวงพ่อคำเขียนก็อยู่กับหลวงพ่อเทียนนานและก็ถูกหลวงพ่อหลวงพ่อเทียน สอบอารมณ์ครั้งหนึ่งท่านเล่าให้ฟังนะ ตั้งแต่ฆราวาสนะ หลวงพ่อเทียนถามว่าโยม เขียนเข้าใจอะไรบ้าง มันเข้าใจเรื่องรูปนามแล้วล่ะเข้าใจตัวเอง เห็นตัวเองรู้จักตัวเอง หลวงพ่อเทียนว่าคนไม่รู้จักตัวเองไม่เห็นตัวเองกับคนโง่นั่นเอง เออกับผมนี่โง่มานานเลยหลวงพ่อ แกเป็นฆราวาสตอนนั้นนะยังไม่ได้บวช มันโง่จริงๆไม่รู้ ไม่รู้จักตัวเอง ท่านยอมรับ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้บวชมาแล้วท่านก็ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อเทียนสอนอย่างดิบดีอยู่ที่ป่าอุทยานจังหวัดเลยปฏิบัติอาตมาก็ปฏิบัติที่นั่นด้วย ก็รู้สึกว่าท่านทำได้ดี จนกระทั่งบวชแล้วท่านก็ว่า ปฏิบัติต่อเนื่องมาถึงเจ็ดปีท่านบอกว่านะ จู่จบ จบสิ้น หายสงสัย ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็เลยเออมันก็ดีเออ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติ มันก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองอะนะหลวงพ่อคำเขียนท่านพิสูจน์ตัวเองแล้ว รู้ความจริงรู้สมมุติรู้จริงๆวันนั้นหลวงพ่อคำเขียนบอกอาตมา ท่านเป็นอาจารย์เนี่ยนะอาตมาก็เลย มาสอบอารมณ์อาตมาอาตมาเลย ว่าตามความจริงนั่นแหละท่านเลยว่าเข้าใจรูปนามไหมเข้าใจ เข้าใจขันธ์ห้าไหม เออเข้าใจทำมัวๆนะเราก็ตอบไปมั่วๆเหมือนกันนะเข้าใจ เห็นจิตเห็นใจหรือยัง สงสัย สงสัย ท่านเลยบอกว่ามองข้ามจิตไปนิดหนึ่ง มองข้ามความคิดไปนิดหนึ่งนะ แล้วก็จากไป เราก็เดินจงกรมสร้างสติของเราไป หาไปหามาก็เจอโอ้ก่อนที่ความคิดจะมามันหยุดซะก่อนเมื่อหยุดมันก็ว่างมันก็สงบมันปกตินั่นแหละ โอ้นี่เองต้นตอของก่อนที่จะคิด เราก็เลยเห็น นี่ ว่าคำเขียนพูดดี ท่านพูดอีกคำหนึ่งว่าการลักคิดหรือความคิดที่มันลักคิดไปคิดไปคิดไปเราไม่ได้เจตนาคิด ตัวนั้นไม่ต้องไปอยู่กับมัน เอาอยู่กับตัวที่มัน เจตนา อยู่กับเจตนาตัวนี้แหละที่มันลักคิดก็แล้วไป ปล่อยมันไปไม่ต้องไปตามมัน เออท่านสอนดีนะหลวงพ่อคำเขียน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติ เจริญสติตามแนวหลวงพ่อเทียนหรือตามแนวสติปัฏฐานสี่แบบพระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละ ว่าจะของหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อเขียนหลวงพ่อไหนหรอก เป็นธรรมะที่ถูกต้องเป็นจริงอยู่แล้วล่ะแต่พวกเรามาขยายความ มาทำให้มันเด่นชัด อาตมาไป วัดป่าสุกโตวันหนึ่งไปเจอป้ายที่เขาวัด สถาบัน มหาสติ สถาบันมหาสติ ปัฏฐาน ภาวนาเลยเนี่ยจำไม่ได้ อาตมาอยากยกมือไหว้เลยโอ้จริงๆแล้ว เป็นสถาบันสติปัฏฐานเลย วัดป่าสุกโต ซึ่งหลวงพ่อคำเขียนมันมีไอเดียที่น่ารักหลายต่อหลายอย่าง วันหนึ่ง ท่านดื่มน้ำอยู่ตอนตีสามตีสี่นี่แหละอาตมาก็ไปข้างๆบ่อ เขาเรียกเลยนะแทงน้ำแทงน้ำฝนท่านก็นั่งดื่มน้ำอยู่ อาตมาก็ถามท่าน แล้วท่านก็บอกว่า ตื่นขึ้นมานี่ต้องดื่มน้ำหกแก้ว แล้วสุขภาพจะแข็งแรงนะว่านะ บอกอาตมาด้วยอาตมาก็ลองดู มันไม่เคยอ่ะ จะอ้วก <laughs> ไม่เอาละ แต่หลวงพ่อคำเขียนทำได้ตลอดนะอาตมาดูท่านมาตลอด ท่านดื่มน้ำหกแก้ว สุขภาพแข็งแรงก็ดูท่านอยู่ท่านก็แข็งแรงจริงๆในสุขภาพท่าน แต่เราไม่ค่อยชอบน้ำก็เลยไม่ดื่ม ดื่มนิดหน่อยแต่บางนั้นเออ แต่ถ้าดื่มได้ก็ดีนะ เป็นการช่วยให้ชีวิต เป็นน้ำเป็นนวลก็เรียกอะไรนะเป็นชุ่มกระชวย อาตมาในบางทีก็ไม่ค่อยดื่มน้ำและนอนไปบางทีมันก็เหมือนกับจะหัวใจวาย มันไม่มีน้ำดื่มมันไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจ บางทีก็ตื่นขึ้นมาก็ไปกินน้ำดื่มน้ำไปก็ช่วยได้ไม่งั้นก็ตายไปถึงแข็งแรง ก็สังเกตตัวเองอยู่นะคิดถึงหลวงพ่อคำเขียนอยู่ต้องดื่มน้ำมากๆ <laughs> ช่วยได้เยอะ นั่นแหละการปฏิบัติธรรมก็ให้เข้าใจเรื่องกายเรื่องใจเรื่องรูปเรื่องนามเรื่องเดินยืนนั่งนอนคุยเหยียดเคลื่อนไหวกระพริบตาหายใจกินดื่มทำพูดคิด ให้มันลึกเข้าไปเรื่อยๆละเอียดเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันจะเห็นตามที่มันเป็น เราก็ยืนยันกันว่าสติปัฏฐานสี่นี่แหละ พุทธเจ้ายืนยันมาตลอด ว่า อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยโลเกอภิชาโทมนัสสัง มีความเพียรมีสัมปชัญญะและมีสติ แล้วนำออกเสียได้ซึ่งโทมนัส ความทุกข์ ออกเสียได้ ความทุกข์ออกจากโลกเสียได้โลกคือก้อนเนื้อของเรานี่แหละร่างกายเนื้อหนังนี่แหละเป็นก้อนโลก เป็นโลกอันหนึ่ง เมื่อทุกข์มันเกิดที่นี่ มันก็ดับได้ที่นี่ เพราะมีสติ มีสัมปชัญญะ มีความเพียรนะนะ ถ้าความเพียรนำหน้านะ ความเพียรความพยายาม ทำให้ต่อเนื่อง ทำแล้วทำอีก ทำจนมันชำนาญ ติดต่อ คำว่าติดต่อไม่ใช่ว่าติดทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีไม่ใช่อย่างนั้นนะ เหมือนกับเราสีไฟ เราสีไฟเพื่อจะให้เกิดไฟใช่ไหมไม่ใช่สีทั้งวันนะ เออ นิดหน่อยก็เกิดได้ เราทำความรู้สึกเพื่อให้เกิดความรู้สึก เมื่อมารู้สึกแล้วก็พอแล้วจะไปทำอะไรก็รู้สึก ลักษณะ หลายๆคนโอ้ทำไม่ต่อเนื่อง ผมไม่ได้ทำผมไม่รู้ผมไม่เข้าใจ ลักษณะ ที่เราคิดเอาเอง นั่นแหละเหมือนกับเรากินข้าวกินปลา กินอิ่มแล้วก็ไปทำงาน แต่กระเพาะมันทำงานของมันเอง มันย่อยมันทำหน้าที่ของมันเอง เมื่อเราเจริญสติแบบเคลื่อนไหวไปนั่งสร้างจังหวะจากนั้นแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ไปเดิน เดินก็ต่อเนื่องแล้ว มานั่งอีกแล้วก็ทำอันนี้ให้ต่อเนื่องอีกแล้วนั่นเอง คำพูดนะบางทีตีความผิดก็ผิดไปเลย เพราะฉะนั้นมาที่นี่ก็เป็นสถานที่ดี น่ารื่นรมย์ สงบเงียบดี แต่มาก็มาหลายเที่ยวแล้วที่นี่ ก็หลายปีมาแล้วล่ะ ก็เห็นป้ายตัวหนังสือน่ารักนะ จดหมายเหตุ จดหมายเหตุ ท่านหลวงพ่อเจ้าคุณพุทธทาส เป็นบุคคลสำคัญของโลก เป็นบุคคลสำคัญของโลก เจ้าคุณพุทธทาส ท่านมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นกุญแจโลกไขประตูสัจธรรม ภาษาคน ภาษาธรรม ถ้าใครได้อ่านได้ศึกษาเรื่องภาษาคนภาษาธรรมแล้วเหมือนกับเปิดประตูสัจธรรม อาตมาก็อ่านแล้วอ่านอีกไม่อยากวาง วางไม่ลง ภาษาคน ภาษาธรรม เรารู้แต่ภาษาคนส่วนมากนะภาษาคนเรารู้ พูดกันรู้เรื่องภาษาคน แต่ภาษาธรรมไม่ค่อยรู้เรื่องกัน หลวงพ่อเทียนเนี่ยนะแกก็ยกย่องหลวงพ่อพุทธทาสมากเลย หลวงพ่อคำเขียนเราก็เหมือนกันนะ เราก็พากันไปสวนโมก ไปวันล้ออายุของเจ้าคุณพุทธทาสแทบทุกปี ไปกันสัมมนากัน เออ พบปะกัน แล้วท่านเจ้าคุณพุทธทาสก็ยกย่องหลวงพ่อเทียนเหมือนกันว่าเป็นอาจารย์เซนที่ราบสูงภูกระดึง ท่านยกย่องว่าเป็นอาจารย์เซน พอหลวงพ่อเทียนสอนแบบ ไม่ค่อยมีใครเหมือนนะนะ สอนดีพ่อเทียนสอนดี เป็นปริศนาธรรม เพราะฉะนั้นการที่พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อจะเจริญรอย ตามหลวงพ่อคำเขียนที่ท่านปฏิบัติมาดีดี อะไรที่มันดีแล้วก็ ยกย่อง นำไปปฏิบัติเรียกว่าบูชา เรียกปฏิบัติบูชานะบูชาด้วยกาย วาจาด้วยใจ ทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่นั่นแหละซึ่งคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าของพระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวงเรียกว่าทำในใจ แต่เรามาทำนอกนอกใจคือทำด้วยกาย กายยืนเดินนั่งนอนก็เห็นกันอยู่แล้ว แต่ทำด้วยใจนี่ไม่เห็นกันเลยหายใจเข้าหายใจออกคนอื่นก็ไม่ค่อยรู้ ยิ่งคิดนึกลึกเข้าไปอีกไม่ค่อยมีใครเห็นเลย เพราะฉะนั้นหลวงพ่อคำเขียนเราเป็นบุคคลที่อาตมาคิดว่าเป็นบุคคลที่ สอนได้ดี หลวงพ่อเทียนก็ยกย่องว่าเป็นบุคคลที่ มีปัญญาพูด พูดด้วยปัญญา หลวงพ่อคำเขียนเนี่ยนะ ซึ่งครั้งหนึ่ง หลวงพ่อเทียน ไปสิงคโปร์ หลวงพ่อเทียนบอกจะมาเลยคุณดา หลวงพ่อไปสิงคโปร์กลับมาจะเปลี่ยนรูปแบบนะ เราเปลี่ยนรูปแบบยังไงหลวงพ่อ หลวงพ่อสึกนี่แหละนะท่านพูดอย่างนั้นจริงผมบวชจะไม่สึกแล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อว่าอย่างนั้นผมเอาตามหลวงพ่อแหละคิดว่าอย่างนั้นยอมรับ แกก็ไปสิงคโปร์กลับมาแล้วพอดีท่านก็ ก็ว่าจะจะเปลี่ยนรูปแบบจริงๆ พอดีอาจารย์โควิดก็เลยโดดไปก่อน แล้วพ่อจะตามไปด้วยทำนองนั้นนะ วันนี้ปีนั้นเราสัมมนากันอยู่ที่วัดป่าสุกโตพระเกือบสามร้อยรูป พระสายงานเราทั้งหมด หลวงพ่อคำเขียนเราเนี่ยแกฉลาดพูด ว่าหลวงพ่อเทียนเราเนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบ ใครเห็นด้วยบ้างยกมือขึ้น เห็นด้วยกับหลวงพ่อเทียนเปลี่ยนรูปแบบ เราก็ยกมือขึ้น เพื่อนไม่ยกสักคนเลย โอ้เราก็รีบๆเอาลง ท่านก็ถามพ่อว่าใครไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนรูปแบบของหลวงพ่อเทียนยกมือขึ้นเกือบหมดเลย เราก็มองซ้ายมองขวาเราคนเดียวที่ยกมือ ไม่เห็นด้วย เห็นด้วยกับหลวงพ่อเทียนคนเดียว ไม่เห็นด้วยหมดเลย หลวงพ่อคำเขียนเลยว่า หกรูปที่ท่านเรียกนะอาจารย์สงครามอาจารย์ศรีอาจารย์สมบูรณ์อาจารย์ สมหมายอาจารย์หกรูป ไม่นับเราเลย จันดาไม่ต้องไป เข้ากรุงเทพด่วนวันนี้จากป่าสุกโตนะไม่ต้องไปก็ไม่ไปดูแลเพื่อน แกก็ไป มาวัดสนามใน มาแกก็มาพูดกับหลวงพ่อ เพื่อนเราให้ฟัง หลวงพ่อได้ข่าวว่าหลวงพ่อจะเปลี่ยนรูปแบบ จะเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วพวกผม ทำด้วยไม่ได้นะ ทุกอย่างพวกผมทำด้วยได้กับหลวงพ่อสอนได้ปฏิบัติมาด้วยทำได้ทุกอย่างแต่ว่าตอนนี้หลวงพ่อจะทำอย่างนี้ พวกผมทำด้วยไม่ได้ หลวงพ่อก็เลยหยุดนะนั่นคำพูดเนี้ย เบรกหลวงพ่อเทียนอยู่หมัดเลย <laughs> อยู่หมัดเลยได้ผลนะหลวงพ่อคำเขียนพูดดี ปีหนึ่งหลวงพ่อเทียนว่าจะมาไปอเมริกา ท่านอาจารย์โควิดก็ไปแล้วพอดีก็ท่านอาจารย์ ทวีวัฒน์นิมนต์หลวงพ่อเทียนไปสอน ที่วัดจีนหลวงพ่อว่าจะไปนะ เพราะท่านบอกจะมาเองหลวงพ่อเทียน ว่าบวชมาครั้งนี้จะไปสอนฝรั่ง จะไปนุ่งเสื้อใหญ่สอนฝรั่งนะจันดาเออดีหลวงพ่อไปด้วยนะ แล้วก็ ไม่ได้ไป อาจารย์โกวิท ไปแล้วอาจารย์ทวีวัฒน์ก็เลยเชิญหลวงพ่อเทียนนิมนต์หลวงพ่อเทียนเราไป หลวงพ่อเทียนก็เตรียมจะไปแต่หลวงพ่อคำเขียนหยุดไว้ หลวงพ่อ หลวงพ่อป่วยผ่าตัดแล้ว ถ้าหลวงพ่อไปพวกผมต้องไปรับศพแน่นอน ไปรับศพ ไม่ต้องไปหลวงพ่อ อยู่เลยนะนั่นน่ะอยู่หมัดเลยหลวงพ่อเทียนจะฟัง หลวงพ่อเทียนมีเหตุมีผลนะฟังเหตุฟังผลนะ หลวงพ่อเทียน วันหนึ่งเราอยู่สวนโมก วัดโมกนะเขาพูดผิดวัดโมกขอนแก่นคนปฏิบัติธรรมเกือบพันคนหลวงพ่อเทียนกับอาตมาก็เตรียมตัวจะไปอุบล วันที่หก ของงาน อีกวันสองวันก็จะเสร็จงานแล้ว พอดีก็บอกคณะสงฆ์ว่าหลวงพ่อจะไปอุบล พอดีอาจารย์สมหมาย พูดขึ้นมา หลวงพ่อไปพวกผมก็ไปเลย หลวงพ่อเลิกพวกผมก็เลิก หยุดเลยหลวงพ่อเทียนหยุดเลย ไม่ไปเลยนะเออคุณหมายพูดถูกแล้ว อย่างนั้นไม่ต้องไปหลวงพ่อเทียนมีเหตุผล หลวงพ่อเทียนน่ารัก หลวงพ่อคำเขียนเราก็มีเหตุผลพูดได้ดีนะ ปีหนึ่งอยู่วัดโมกขอนแก่น พระสงฆ์ก็พระหนุ่มเยอะ พูดกันไม่ค่อยสุภาพ แต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อย หลวงพ่อคำเขียนเนี่ยจันดาจันดามานี่ ทำไมหลวงพ่อ คณะสงฆ์ไม่ค่อยดีพระสงฆ์ใหม่ๆหนุ่มๆพูดไม่เพราะมึงแหละไม่ได้ไม่ได้ไม่ดี เพราะคำเขียนได้ขอสัมมนา ก็บอกให้พระสงฆ์ใช้สุภาพ ใช้คำพูดที่น่ารักน้อย ทุกคนก็ยอมรับนะ เพราะฉะนั้นเรื่องหลวงพ่อคำเขียนเป็นบุคคลที่ มีเหตุมีผล มีเหตุมีผลมาก และการปฏิบัตินั้นก็ลุ่มลึก เจ็ดปี บอกจบแล้ว จบจริงๆจบแล้ว หายสงสัยแล้วนะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ล่ะแต่จะมาก็ ก็อยู่กับท่านมานาน ร่วมเป็นร่วมตายกันมานาน มีปีหนึ่งท่านวิเชียร เขาก็บอกเขาไปปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อเทียนในบ้านด้วย วิเชียรนะ โอ้อรหันต์แล้ว วิเชียรนะ เขาเลยเกิดวิปลาสยังไงไม่รู้ ในสายหลวงพ่อเทียนเนี่ยพระอยู่สองรูป หลวงพ่อคำเขียนหนึ่งสองข้าพเจ้า วิเชียร นอกนั้นไม่มี เราพูดดี เราก็เลยบอกว่า อาจารย์คำเขียน ท่านวิเชียรบอกว่ามีพระอรหันต์อยู่สองรูป ในฐานะที่เป็นอรหันต์ด้วยกันน่าจะไปสอนในท่านวิเชียรในแก้อารมณ์ให้เขาหน่อย แต่น้าไม่ต้องพูดอย่างนั้นนะ ไม่ดี ท่านที่พูดตามวิเชียรพูด วิเชียรก็ประกาศมาตลอดในที่สุดเพี้ยนไปเพี้ยนไปก็เลยตายเลยไหม เอากลับไม่ได้เลยมันสมองมันเพี้ยนมันช็อกมันเบลอไปหมดแล้ว ลักษณะคนที่ไม่ฟังคน หลวงพ่อเทียนพูดดีว่าคนเป็น วิปัสสนูนะ เป็นวิปัสสนูเหมือนกับคนกินเหล้าชาวบ้านเขากินเหล้าเมา บางคนก็ไม่เมา บางคนก็เมา เพื่อนบอกว่าลุงลุงลุงเมาแล้ว ไม่ต้องกินอีกแล้วเหล้าต้องกิน อ๋อกูไม่เมาไม่อีกก็ได้ไม่อีกไม่เมาเดินหน้าเซหน้าเซหลังนะไม่เมาไม่อีก ท่านวิเชียรก็เหมือนกัน ไปอยู่ที่เนนคอ แกก็ประกาศตนอย่างนั้นแหละอาจารย์มหาเลก็เลยดับไฟ บทคัดเท้าลงไฟก็ดับ แกก็ประกาศตนร้องตะโกน พวกสุนัขก็หมาหอนเห่าไปด้วยว่าอ้อ ท่านวิเชียรก็เห่าไปด้วยหอนไปด้วย แกพูดคำหนึ่งน่ารักแต่ก็มันก็เหมือนกับคนเมาเหล้า หลวงพ่อเทียนผู้ลูกศิษย์ของข้าแกบอกนะ อะไรวะเหมือนคนเมาเหล้าจริงๆพูดผิดอ่ะกลับกัน แกจะประกาศว่าข้าพเจ้านี่แหละคือลูกศิษย์ของหลวงพ่อเทียน แกมันกลับกันเลย โอ้โห หลวงพ่อเทียนคือลูกศิษย์ของข้าเลย คนเมาเหล้าคนเมา ความรู้เมาความคิด เพราะฉะนั้นพวกเราก็ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะแต่ถ้าเป็นก็กลับใจได้นะกลับได้ เดี๋ยวหลวงพ่อเทียนว่าถ้าคนพูดกันรู้เรื่องอยู่ไม่เป็นไร แต่พูดไม่รู้เรื่องคนเมาเหล้าผมไม่รู้เรื่องแล้วนะนะ แต่ทำนองที่เจ้าคุณอะไรว่าหามกูไปตีไปต่อยกับมันหน่อยฮะ นอนอยู่กับพื้นนี่แล้ว หมาเลียปากอยู่แล้วหามกูไปต่อยกับมันเนี่ยฮะมันมือถูกกูเหยียดหยามกู อุ้ยหามไปต่อยมันได้ยังไง ทำนองนั้น ตัวเองก็ช่วยตัวเองไม่ได้แล้ว คือมันเพี้ยนไปแล้วมันผิดไปแล้วมัน เอาคืนยาก แต่ก็คืนได้อยู่นะ ลักษณะช่วยกันได้ นั้นหน้าที่ที่อาตมาพูดมาก็อาจจะสัพเพเหระแต่ขออภัยที่บางอย่างบางสิ่งไม่ควรพูดนะบางสิ่งบางอย่างก็ควรพูดแต่สำคัญที่สุดคือหลวงพ่อคำเขียนเราเนี่ยเป็นบุคคลที่น่ารักมีระเบียบวินัยในตัวเองสูง สุขุมลุ่มลึกการไปกันมาเนี่ยกิริยามารยาทดีดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นที่อาตมาหรือกับผมได้กล่าวบางสิ่งบางอย่างมาในฐานะที่ได้เคยรู้จักกับหลวงพ่อคำเขียนมานานก็ขอสดุดีท่านหลวงพ่อคำเขียนว่าเป็นบุคคลน่ารักน่าสรรเสริญ น่าเอาอย่าง ทำได้ก็ดีนะ ขอโมทนาสาธุขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มา ขอจบลงคงไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้